สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเคครับอ่ะเชิญเลยครับไอซ์ของแบงค์
ก็ โอเค ฮะได้ครับก็ขออนุญาตมาอัปเดต ผลกระทบแล้วกันนะครับกับตัว sector ธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นบอกว่าในภาพรวมเนี่ยเราคิดว่า ไม่ได้มีผลกระทบที่มีสาระสำคัญมากมายนะอาจจะมี ผลกระทบกับรายได้ดอกเบี้ยนะครับการตั้งสำรองเล็กน้อย นะครับสำหรับในปีนี้นะแต่ก็ดูแล้ว คิดว่าความเสียหายต่างๆน่าจะพอบริหารจัดการได้นะครับ ใน ส่วนภาพรวมเนี่ยมันจะมีด้วยกัน3ประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัว sector ธนาคารนะครับประเด็นแรกเนี่ยคือเรื่องมาตรการช่วยเหลือนะครับก็ธนาคารก็ response กับเหตุภัยพิบัติได้ค่อนข้างเร็วนะครับก็มีการออก มาตรการช่วยเหลือให้กับทางลูกค้าเนี่ยในหลายๆส่วนด้วยกันนะครับก็จะโฟกัสไปที่สินเชื่อรายย่อยนะครับก็จะมีทั้งบัตรเครดิต personal loan สินเชื่อบ้านสินเชื่อรถ นะฮะเช่นถ้าลูกค้าคนไหนได้รับผลกระทบนะครับก็สามารถนำเรื่องพวกนี้ไปยื่นขอความช่วยเหลือกับทางธนาคารที่ตัวเองผ่อนชำระอยู่ได้นะครับก็จะมีเป็นนโยบายหลักๆก็จะเป็นการ ยกเลิก waive เขาเรียกเป็น grace period ประมาณ3เดือน นะครับสำหรับก็คือจ่ายแต่เงินจ่ายแต่ดอกเบี้ยนะครับไม่ต้องจ่ายเงินต้นในช่วงนี้เพื่อให้ เก็บสภาพคล่องเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็นภาระกับลูกค้าที่อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อาจจะมีการให้ดอกเบี้ยพิเศษเพิ่มเติมนะในช่วง1ปีถึง2ปีหลังจากนี้เนาะเพื่อบรรเทาภาระลูกค้านะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการ เปิดให้ใช้ขอวงเงินเพิ่มเติมได้นะในกรณีที่ว่าได้รับผลกระทบอาจจะต้องใช้วงเงินฉุกเฉินนะครับซ่อมแซมที่อยู่อาศัยต่างๆนานานะครับตรงนี้ก็มีวงเงินเพิ่มให้เป็นการพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาตรการช่วยเหลือพวกนี้ก็ผมคิดว่าก็เป็นการตอบโต้ ช่วยเหลือที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับผลกระทบกับรายได้ของธนาคารเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้มากนะเพราะว่า ผู้ได้รับความเสียหายตรงนี้ไม่ได้เป็นวงกว้างนะครับก็จะกระจุกอยู่ในกลุ่มกรุงเทพปริมณฑลเป็นหลักมากกว่านะครับแล้วก็เราคิดว่า earnings impact จากรายได้ดอกเบี้ยที่หายไปจากมาตรการช่วยเหลือพวกนี้ไม่น่าจะเกิน 1% นะของกำไรของ sector รวมนะครับดังนั้นประเด็นนี้ไม่ได้กังวลเรื่องตัวรายได้นะครับประเด็นที่2เนี่ยอันนี้น่ากังวลกว่านะครับก็คือภาพรวมกับเศรษฐกิจนะครับในภาพรวมนะโดยเฉพาะ sector อสังหาแล้วก็ลิงก์มาที่กลุ่มธนาคารนะครับอันนี้ที่พี่บอมได้แจ้งไปแล้วตอนเบื้องต้นนะครับก็ เราคิดว่า ภาพรวมที่ส่งผลกระทบต่อกลุ่มธนาคารจริงๆมันคือภาพกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันอาจจะลดน้อยลงในช่วงสั้น นะครับแล้วก็ยอดโอนบ้านคอนโดต่างๆที่ลูกค้าอาจจะต้องการความแน่ใจมากขึ้นต้องการความชัวร์มากขึ้นเนี่ยตรงนี้อาจจะมี delay ออกไปก็จะกระทบกับยอดคำขอของพวกสินเชื่อบ้านเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยลองดูว่า ธนาคารไหนที่มีสินเชื่อบ้านเยอะๆเนี่ยก็น่าจะมีความเสี่ยงที่สินเชื่อในช่วงปีนี้มันอาจจะโตช้านะครับก็ top 3เนี่ยคือ SCB TTB KTB นะประมาณ 30% 26% แล้วก็ 19% ตามลำดับนะครับรายที่มีน้อยๆเนี่ย BBL Tisco นะก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องสินเชื่อตรงนี้น้อยกว่าหน่อยนะครับ ส่วนภาพรวมภาพใหญ่นะครับถ้าลองดูนะครับก็มีข้อมูลจากทาง Area เนาะว่า Real Estate Sector เนี่ยมันคิดเป็นประมาณสัก 5.7% ของ GDP นะครับดังนั้นเราก็เลยลองประเมินดูว่าถ้า sector นี้สมมุติว่า ปรับตัวลงเนาะในมุมมูลค่า กิจกรรมทางเศรษฐกิจของ sector นี้เนี่ยสัก 10% นะมันกระทบ GDP น่าจะสัก 0.5 ถึง 0.6% นะครับซึ่งถ้ามาลิงก์กันกับ Loan Growth เนาะความต้องการสินเชื่อของกลุ่มธนาคารเนี่ยก็จะตีความหมายได้ว่า Loan Growth ก็อาจจะหายไปสักครึ่งเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับแล้วก็กระทบ bottom line หรือกำไรของ sector เนี่ยประมาณ 1% นะครับดังนั้นต้องตามดูว่าผลกระทบตรงนี้กับกลุ่มอสังหานะถ้ายอดขายหายไปสัก 10% นะครับกำไรธนาคารก็อาจจะหายไปประมาณ 1% ก็ไม่มากไม่มายแต่ว่าก็มีผลกระทบอยู่บ้างนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะมีผลกระทบกับตัวลูกค้า corporate บางรายนะครับที่ เป็นรายใหญ่เนาะแล้วก็อาจจะอยู่ใน sector รับเหมาก่อสร้างนะที่อาจจะทำให้งานมัน delay ออกไปนะครับหรือว่าการได้รับชำระเงินเนี่ยมันช้าลงนะครับรวมไปถึงอาจจะต้องมี cost ต่างๆที่มันเพิ่มเติมเพื่อ ซ่อมแซมนะครับหรือว่า ปรับปรุงตัวงานก่อสร้างที่กำลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างเนี่ยขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยจริงๆก็จะมีรายใหญ่รายหนึ่งที่เป็นประเด็นเนาะเรื่อง liquidity ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว นะครับแล้วพอมีเคสตรงนี้ก็อาจจะทำให้แผนการหลังจากเข้าพวกฟื้นฟูกิจการแล้วเนี่ยมันผิดแผนไปได้นะครับก็ต้องตามดูว่าธนาคารนะครับแล้วก็ทางลูกหนี้เนี่ยจะมีข้อตกลงกันว่ายังไงนะครับในมุมเราเนี่ยก็ลองไปดูใครที่มี corporate exposure ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงจากกลุ่มนี้พอสมควรนะก็จะมีเบอร์หนึ่งคือ BBL นะครับที่มี corporate loan เยอะนะครับ Tisco นะครับ SCB เป็นต้นนะครับก็ ในกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลเพิ่มเติมมากกว่านะเมื่อเทียบกันกับตัว sector อื่นๆนะครับโดยภาพรวมนะครับก็ผมคิดว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดนะครับก็อาจจะ affect ตัว sector bank earning นิดหน่อยนะครับไม่น่าจะมีสาระสำคัญนะครับแล้วก็ตัว สินเชื่อที่ได้รับผลกระทบก็คือ housing loan กับ corporate ลูกค้าบางรายนะครับอย่างไรก็ตามเราคิดว่า downside risk กับราคาหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าฐานทุนที่แข็งแกร่งแล้วก็เทรนด์การจ่ายปันผลที่มันเยอะเนี่ยน่าจะเป็นอันหนึ่งที่ช่วยค้ำเอาไว้นะครับเพราะว่าหุ้นลงแต่ว่า dividend yield ก็จะเพิ่มขึ้นนะจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าหุ้นก็จะลงได้ค่อนข้างจำกัดนะครับ sector pick ยังคงเป็น TTB นะที่ดูแล้วไม่น่าจะมีความกังวลตรงนี้มากมายนักนะครับสำหรับตัว sector โดยรวมก็ประมาณเท่านี้นะครับพี่บอม
โอเคครับไอซ์ครับ <coughs> ถามนิดนึงครับ แล้วในเรื่องของตัวผลกระทบที่ไอซ์หมายถึงเนี่ยนั่นก็คือในแง่ของ downside ของ loan growth ของกลุ่มอสังหาลิงก์มาที่ธนาคารถูกไหมครับ
ใช่ครับก็จริงๆมันตีได้2แบบนะก็คือ1ก็คือว่า
อืม อืมอืม
ผลกระทบแบบว่าที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าคนอาจจะชะลอการโอนคอนโดออกไป เนาะบางท่านอาจจะกลัวมากก็อาจจะทิ้งไปเลยไม่ซื้อแล้วนะครับมันก็จะไม่มีการ ปล่อยสินเชื่อในกลุ่มนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับอีกภาพหนึ่งก็คือว่าโปรเจกต์คอนโดที่สร้างอยู่นะหรือว่า new project ที่จะ launch เนี่ยมันก็อาจจะเป็นคอนโดน้อยลงหรือชะลอการลงทุนจากภาคเอกชน ออกไปนะครับเพื่อดูสถานการณ์ก่อนงั้นความต้องการสินเชื่อฝั่ง corporate ก็จะน้อยลงนะครับ all in all ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็วนอยู่ใน GDP growth ที่เรามองไว้แล้วว่าเอ๊ะถ้าสมมุติ sector มันหายไป 10% นะครับ loan growth อาจจะหายไปครึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะกระทบกำไรมาสัก 1% ในทุกๆ 10% ที่ sector มันหายอันนี้ก็จะมีผลกระทบทั้ง corporate แล้วก็ตัวรายย่อยที่กู้ซื้อบ้านครับ
อืมได้เลยครับไอซ์วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับขอบคุณครับ